สตงเคยลงพื้นที่ตรวจละเอียดถึงขั้นวัดขนาดพริกขี้หนู แต่พอเป็นงานของตัวเอง แค่โครงเฟอร์นิเจอร์ก็พลาดตั้งแต่ต้นแล้ว เพราะว่าแบบ built-in ของสตงระบุว่าให้ใช้โครงไม้ตะแบกขนาด หนึ่ง นิ้วคูณ สอง นิ้ว หรือ ยี่สิบห้าคูณห้าสิบมิลลิเมตร ในขณะที่ท้องตลาดเขาขายกันที่ขนาดมาตรฐานอยู่ที่ สิบเจ็ดคูณสี่สิบสองมิลลิเมตร ปัจจุบันเขาใช้ไม้ประสานหรือว่าไม้จอย เพราะว่ามันแก้ pain point ของโครงไม้ยุคอดีตหมดเลย มันทำความตรงได้ดีกว่า ไม่บิด แล้วก็รักโลก เพราะว่ามันทำจากไม้ชิ้นเล็กมาต่อกัน เราจะเห็นว่าเฟอร์นิเจอร์ในยุคใหม่ตู้เสื้อผ้าทำบานได้สูง แล้วก็กว้างกว่าอดีตเยอะ ในอดีตตู้เสื้อผ้าเราจะทำบานได้แคบ แล้วก็แบ่งเป็นสองตอน การสเปคของสตงไม่ใช่แค่เรื่องของความล้าหลัง ราคาแพงเพราะมันไม่มีขนาดตามท้องตลาด แต่มันเป็นเรื่องของการผลิตจริงไม่ได้ด้วยซ้ำไป เพราะในแบบดันระบุให้โครงไม้เฟอร์นิเจอร์หนา หนึ่ง นิ้ว ไม้โครงบวกไม้อัด แต่นี่ไม้โครงก็หนา หนึ่ง นิ้วเข้าไปแล้ว มันจะวัดขนาดได้ยังไง